สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวที่พายางเบิ่งบรรยากาศข้างหลังนะครับ เดี๋ยวที่ไปเช็คเบิ่งป่านะครับ ว่ามันออกเบิดไปข้างหลัง อันนี้ก็บริเวณข้างสวนเฮานะครับ ปลูกดอกไม้นะครับ ดอก เอียงอะหลายอย่างอยู่พี่น้องแล้วก็สิเป็นดอกเข็ม นะครับ โอ้กล้วยพาโลไหมพี่น้องเบิ่ง กล้วยพาโล ตาล มึง สู้ไปกล้วยต้นไม้ละ นี่เดี๋ยวก็สิได้ย้ายออกไปทางพุ่นนะครับทางเข้ามาสวนนะครับ นี่ก็ เนี่ยพี่น้อง ใบกะเพรา เอามาปลูกไว้ แล้วที่เฮ็ดเป็นตะข่ายล้อมนะครับเด้อตะข่ายประมาณ80เซน ฝังเสาใส่ตะข่ายอ้อม นี่ก็ที่เป็นนะครับ แปลงดอกไม้เนี่ยนี่ก็ต้องได้สีดลง เป็นห่ม ตรงนี้ก็จะเอาขี้ดินมา ใส่อีกนะครับขี้ดินทรายนี่แหละ มันต่ำกว่าหมู่เพราะว่า เดี๋ยวน้ำมันขังผมสิปลูกต้นนั้น ต้นไหนหญ้าแต่ว่าที่เป็นหญ้านั่นนะครับปลูกมานี่แหละปลูกมานี่ เป็นหญ้า ของมาเลนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าต้นนั้นที่เป็นกระท่อมนานะครับมองตั้งเนี่ยตั้งอันนี้ไว้เนี่ย นี่ ที่ปลูกกระท่อมนาแล้วก็ ที่เฮ็ดชิงช้าจักอันแล้วก็สิปลูกอันหญ้ามาเลคือหญ้าแบบนี้แหละแต่อันนี้มันเป็นหญ้านวลหน่อย หญ้ามาเลนะครับเพราะหญ้ามาเลมันสิมักห่ม นะครับแล้วก็คุมน้ำจักหน่อย นี่ก็เป็นแปลง ดอกไม้ปลูกไว้แล้วครับ โอ้ต้นแดงต้นนี้ไหม ต้นนะพี่น้อง งัว เอาไว้จะ เอาฝุ่นนะครับ นี่ก็เป็นต้นแค่ นะครับนี่แค่ ปลูกไปกินดอกนะครับเนี่ย เนี่ย ตาย อันนี้ที่เป็นผักหวานนะมาจาก ไอ้มันคือจังต้นเสียวแต่บ่แม่นนะครับมันคล้ายๆผักไอ้ มันอีรสชาติหวานนะครับเนี่ยของ เอามาจากนครพนมนะครับอำเภอ พนมขาดพนม ต้นพะยอมดอกหอม นะครับตัวนี้น่าจะเป็นชิงช้าแล้วครับนี่เฮ็ดชิงช้าประดับ นี่ก็ไผ่ก็จะได้ตัดปลายมันออกนะครับ นี่ก็เดี๋ยวดินมาถมอีกนะครับมันเริ่มไม่พ้นละเลย ปูหญ้าไอ้มาเล ตรงนี้ก็สิเป็นไอ้กระท่อมนาหน่อย เพราะได้นั่งเล่นข้างหลังสวนนะครับ นี่ตรงนี้ที่เป็นกระท่อมนานะครับตะกี้ปลูกพริกบางอย่างมันบ่ได้นะครับมันหึม แล้วมันเป็นปลาเบิดแล้วมันขี้บ่ขึ้นหรอกตรงเป็นกระท่อมนาหน่อย จากหลังหน่อยหนึ่ง นี่ก็ที่เป็น นะครับสนฉัตรปลูกไปประมาณ20กว่าต้นนะครับสนฉัตรอันนี้ก็ต้นพะยอม นะครับพะยอม โอ้ยหึมคักไปไหนเสีย เป็นหยังอีกล่ะ คือบ่ปล่อยมันไป ปล่อยไปแม่นมีท่อเด้ล่ะ ท่อนายายอ้วนเด้
ให้เล่าพี่ไหม
ก็เข้าใจอยู่มันก็ออกไปหั่นเด้ล่ะ เอาท่อยายอ้วนบ่ทะลุไปพุ่นเด้อ
บ่ได้นี่มันสูง ขัดไฟลงให้พี่ก็ยายวนมันก็ลงคนเลยมันบ่ดันขึ้นเทิงอยู่เด้
เอาเขาก็ปิดท่อพุ่นไว้แหม
ปิดตาราง
ปิดท่อกลางแหม มัน
เก่ากันน่ะ
ท่อเฮาแหม
มันนี่ให้มันมีท่อไปสิ
นะครับ หญ้าตัดให้งัว แล้วเบิ่งปลาก่อน นี่ก็เป็นส่วนมากก็เป็นกินอาหาร พวกนี้แหละพี่น้องกล้วยใบกล้วยใบหยัง พวกปลาตะเพียน หลายรุ่นพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะเชียร์เห็ดมันโรยอยู่ นะครับตรงนี้ เดี๋ยวมันใบไม้มันหลายเดี๋ยวเอาพวกเห็ดละโงก สามันต้นน้อยอยู่เนี่ย บริเวณจุดนี้ จาก 3-4 ขวดนี่ประมาณนี้แหละ ที่มาฝังไว้ นะครับลองเบิ่งหมูเป็นก้อนก็มีนะครับเดี๋ยวที่ผมเอามา แล้วก็หมูเป็นน้ำก็มีเดี๋ยวสิหมูนี่สิเอาหมูเป็นก้อนมาฝัง นะครับ <coughs> แต่หมูเป็นน้ำที่เอาไว้เลาะๆตะของพุ่นละ เพราะว่าทางนี้มันอยู่ข้างหลังนะครับ ปลานิล ก็ยังหลายอยู่พี่น้องพวกมันหลายรุ่นนะครับเด้อ แล้วมันก็น้ำหลายน้ำ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนข้างหลังเดี๋ยวเสียหมูเป็นก้อนมันเป็นคอลอแคลแล้วพี่น้อง อันนี้ ตรงนี้น้ำเนี่ยหนุนกับไหนาเลยนะครับเด้อนี่ ไหนอกพุ่นนะครับมันเข้ามามันหนุนกันเลย เพราะว่ามันซึมออกไปหามันสิมีท่อข้างนอกนะครับตรงนี้ให้นี่เดี๋ยวดันขึ้นมาบักสูงตัวนี้ก็จะเป็นปลาบึกนะครับหลายแล้วก็ ปลาตะเพียนปลานิล ปลานิลผมก็ปล่อยนะครับนี่ ปลานิลได้บ่หมัน ให้มันมาแพร่อยู่นี่แหละแล้วก็ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาบึกปลาคอปลาดุกพุ่นนะ เพราะว่าน้ำมันออกไปให้น้าให้พุ่นได้นะครับ มันสิล้นแล้วเดินผมปลูกข่าไว้ เป็นข่าพุ่นเหลียวเห็นอยู่พุ่น ข่าอันนั้นพี่น้อง ข่าเกษตรอยากว่ามาจากกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาด แต่ว่าพวกบักเขือพวกหยังตกกินนรกตายเบิดแล้ว ที่นี่ก็สำบายเลยพี่น้อง บ่แห้งง่ายเด้ได้เบิดปีเลยเด้นี่ แบบนี้ เบิดปีเลยแหละ นี่ก็โซนข้างหลังห้องน้ำเฮานะครับอันนี้เป็นห้องน้ำมันก็สิไล่ตัดยุงตัดหญ้าลง อันมองเนี่ยมันปลามีแต่ปลานิลปลาตะเพียนใหญ่ มีแต่บิ๊กๆแต่ว่าน้องที่แพดีคือน้องข้างหลังผมที่ผมให้ว่างั้นนะครับ แต่อันนี้ก็ ส่วนมากก็น่าจะเป็นงูไหลกินเนี่ยแหละครับ <laughs> ก็พอได้เบิ่งได้กินอยู่ นะครับ แต่น้องนี่แพ้แห้งครับ เนี่ยน้องนี่ปล่อยทีเดียวจบเลย น้องนี่ มันแพ้นะครับแพ้ดีดี เนี่ยปล่อยทีเดียวแล้วเลยเด้อนี่ พี่น้อง น้ำก็ยังไหลนะครับโซลาร์เซลล์ มีหลายรุ่นเนี่ยคือหมอปลาแดกถ้าอยากกินเนี่ยก็คือ มาหว่านแต่เช้าแดดจ้าๆจักหน่อย แล้วก็หว่านแหแตกๆจักหน่อยก็เอาไปก้อยเอาไปเฮ็ด ปลาแดดเดียวได้เบิดแล้วครับ <coughs> อันนี้ก็เดี๋ยวสิเอาอัน พวกเห็ดละโงกมาฝัง นะ เห็ดละงงละโงกมาฝัง ข้างนี้แหละ ผู้ใดที่เป็นยางนงยางน้ำจะฝังได้เบิดทุกอย่างนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นโฮมเบิดแล้วครับแดดส่องถึงบ่ได้เด้อนี่ นี่ แล้วก็ใบไม้ก็หล่นตลอดนะครับบ่ได้กวาดเด้อนี่ มันคุ้มกันเบิดเลยนะครับแต่สิเอาฟืนนี่บ่ยากเลยแหละครับเนี่ย หมู่ใดมันเป็นงามมันก็ตัดออกเป็นฟืน แดดจ้าๆอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าเขาในนี่มืดตึ๊บเลย นี่ครับ ขนาดแดดจ้าๆด้วยนะ มืดตึ๊บเลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็พยุงให้ลำพี่น้อง เขาแต่งกิ่งมันออกได้อีกนะครับเนี่ย กิ่งมันหนาอยู่ มะขามหยัก นี่ก็จะได้เอาไปพุ่นนะครับข้างหลังทางเข้าสวนเขา พุ่นหาเบิ่งหญ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสนามหญ้ามัน บ่เป็นตะนางดอกพี่น้องมันต้องหนาร้อนแรงๆจักหน่อย เพราะตอนนี้มันมีแต่หมอกเนี่ยหลาย <coughs> อันนี้กำลังหว่านเบี้ยแล้วเด้อครับ นี่ มันจะเป็นเบี้ยไอ้กวางตุ้งกับคะน้าพูดคะน้าอยู่ข้างหน้า นะครับ กวางตุ้ง ผักชีแต่อันนี้ก็ปลูกหอมได้แล้วล่ะปลูกหอมไว้แล้ว นะครับปลูกหอมไว้ ตัวนี้เฮ็ดกระท่อมน้ำไว้สนังเสร็จแล้วก็มองนี่ก็สิปูหญ้ามาเลนะครับไปฮอดพุ่นละ นี่เดี๋ยวเอาดินมาเสริมอีก กำลังเตรียม
ไตปลาก็จากมันแกงไตปลาก็ได้
นั่นน่าจะเป็นไอ้ผักไอ้อิหยังก็ไอ้ ผักแป้น ปลูกหลายอย่างเลยพี่น้อง
เทใส่กันมันเทพระสันกับว่าจะว่าอันเฮ็ดไว้จะแรงๆย้ำเจ้าเต็ม เราให้กูไปเห็นแบบกูเศร้าเห็นนี่
ครับเบิ่ง มีแต่ธรรมชาติล้วนๆเลยพี่น้องอยู่นี่ ดินใส่นี่ เห็ดฝั่งนั้นก็ออกทุกมื้อเลยพี่น้องออกเรื่อยๆนะครับเห็ด อันนี้ก็จะเป็นป่าเป็นคุ้มกันเบิดเลย พี่น้องเบิ่งเอาโลด เดี๋ยวนี้เห็ดพวกเห็ดน้ำหมากก็เริ่มออกแล้วนะครับคิวนี่ เสียเอาดินมาใส่เรือมอีกแล้วเสีย ดินน้ำมันหงได้อยู่ด้วยนะ เอาดินมาใส่อีกหลายเตือพอละ อันนั้นพี่น้องครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับเด้อ นะครับตัวนี้ นะครับ
แม่โจรไปบูแม่ไปแม่ตัวแม่รวยแม่ แม่โจรไปบู
ตอนนี้เดี๋ยวเสียวดินมาเพิ่มเพราะว่าเขาก็เอาใส่แล้วมันยุบโตเนาะ ที่เอาดินมาใส่อีกก็ได้ปลูกหอมหอมกับปลูกแล้วเด้ น่าจะเป็นหอมหัวแดง แล้วก็หอมแบงสามนานแล้วก็หอม แล้วก็ที่อันนั้นก็ว่านกวางตุ้งก็ขนาดแล้วก็ที่เอามาแปะแปะ แปะปลูกในนี่ครับส่วนหอมมันก็ลกออกเรื่อยๆเอานะครับ นี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ปลูกไปกินน้ำแต่ของผักก็ไปที่ได้ขายเริ่มที่ปลูกผักขายแล้วนะครับปีนี้เพราะว่าบ่ได้ปลูกผักขายมา 2-3 ปีแล้วก็ที่เริ่มปลูกเพราะของมันหลายแล้วก็ที่เป็น ถ้าเราปลูกพืชอายุสั้นแล้วเราก็สิได้มีพวกสะเดาแหน่ ผักคันจองแหน่ พวก อิหยังอ่ะพวก บักลุงดินฟูดินฟ้าเนี่ยนะแปะๆกันไปขายนะครับ พวกบักดอกกระเจียวเนี่ยนะครับมันหลายแล้วเราก็ต้องปลูกผักหมู่นี้แกมกันไปมันจังสิมีของหลายนะครับ ถ้ารอแต่หมู่นี้ บ่ได้ดอกครับเราก็ต้องเอาหมู่นี้ไปแกมนำกันพวกกวางตุ้งคะน้าบักถั่วบักเขือบักพริก นะครับหอมผักชี ประมาณนี้นะครับเตรียมแกมกันไป นะครับส่วนเห็ดนั่นก็ มันก็ตามฤดูกาลถ้าเห็ดออกหลายเราก็เอาเห็ดไปขายนำ นะครับถ้าเห็ดแก่เราเห็ดเป็นน้ำเชียนะครับแต่ว่าให้มันออกหลายๆก่อนนะครับอย่าบอกเลี้ยงน้ำเชียนะครับ ต้องมันออกแล้วแต่มันทันได้ออกหลายปานใดนะครับ เอาพี่น้องเนาะจึงคอยติดตามเบิ่งกันนะครับ